สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะนำ หนังสือชื่อว่า The Message from Universe ซึ่งเป็นหนังสือของท่านอาจารย์สถิตธรรมเป็นสุขมาแบ่งปันกับทุกๆคนนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่แอดมินรู้สึกว่าอ่านแล้วมันทำให้เรารู้สึก มีคำตอบ ในเรื่องราวของชีวิตแล้วรู้สึกมีพลัง รู้สึก ใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมาย ซึ่งหนังสือเล่มนี้อาจารย์สถิตธรรมท่านได้อุทิศแด่ครูผู้ยิ่งใหญ่ในโลก แล้วก็ คือพ่อธานีแม่สุภาพรเพ็ญสุข พ่อแม่ทุกคนบนดาวเคราะห์โลกนี้ และท่านก็ได้เขียนไว้นะคะว่าความรักสถิตไว้ในหัวใจชั่วนิรันดร์ ในบทนำหนังสือ Message from the Universe หรือข้อความจากจักรวาลเป็นหนังสือที่ ผมรู้สึกถึงความซาบซึ้งใจอย่างลึกซึ้งที่จักรวาลได้มอบของขวัญอันล้ำค่า ผ่านตัวผมไปยังพวกเราทุกคนไปยังมวลมนุษยชาติ งานเขียนชิ้นนี้บ่งบอกถึงความปรารถนาดีของจักรวาลหรือความรักอย่างลึกซึ้งที่ภูมิปัญญาอันสูงส่งในระดับของจิตสำนึกรู้ของจักรวาลถ่ายทอดความรู้สึกนั้นให้กับพวกเราทุกคนให้กับมวลมนุษย์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ งานเขียน Message from the Universe หรือข้อความจากจักรวาลนั้นคือความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่ผมขอเป็นตัวกลางหรือสื่อหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า channeling เชื่อมจากจักรวาลมาสู่ตัวผมบางตอนของหนังสือเล่มนี้มีการสื่อสารเป็นภาษากูโบสหรือภาษาดิกมาทั้งหมดเป็นการสื่อสารจากสนามพลังงานของกระบวนการ ของจิตใต้สำนึกที่เชื่อมต่อจากจักรวาลมายังตัวผม พวกเราจะต้องใช้ความรับรู้จากความมีสติ จากความรู้สึกผ่อนพักตระหนักรู้จากหัวใจ และดวงวิญญาณที่เบิกบาน อาจกล่าวได้ว่างานเขียนชิ้นนี้เป็นงานที่ผมถ่ายทอดสัญญาณจากจักรวาลมาสู่มวลมนุษยชาติทุกคน เป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าสำคัญยิ่งที่เราจะต้องบอกกับตัวเองว่าประสบการณ์นี้ทำให้ตัวผมเองและมนุษย์ทุกคน รวมทั้งตัวคุณด้วยที่ได้มีโอกาสได้ชม Facebook Live ในขณะนี้หรือแม้แต่ได้อ่านหนังสือที่ชื่อ ข้อความจากจักรวาล Message from the Universe ที่จะตีพิมพ์เผยแพร่ในเดือนตุลานี้ในประเทศไทยและทั่วโลก รวมทั้งอาจจะถูกถ่ายทอดเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่นในอีก10 ปีข้างหน้า ผมหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นเสมือนการถ่ายทอดสัญญาณเจตนารมณ์ของมนุษยชาติ จากคนรุ่นเราไปสู่คนในยุคหน้า ไปสู่ลูกหลาน ไปสู่อนุชนรุ่นต่อไป สำคัญที่สุดผมหวังว่างานเขียนที่ผมเขียนเชื่อมโยงกับจักรวาลเพื่อถ่ายทอดความรู้อันบริสุทธิ์ไม่ใช่ความรู้ที่เกิดจากความจำหรือความคิด เป็นกระบวนการประจักษ์แจ้งแห่งชีวิตที่เรียกว่า The Wisdom of Life คือความรู้ของชีวิตที่แท้จริง พวกเราทุกคนสามารถค้นพบการใช้ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ และสมบูรณ์แบบที่สุด หนังสือเล่มนี้และข้อเขียนทั้งหมดได้บอกเล่าถึงวิธีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด บนโลกใบนี้ ผมหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความหวังใหม่ หรือประวัติศาสตร์ใหม่ของมนุษยชาติ ที่จะปลดล็อกตัวเองออกจากจิตสำนึกเก่า ที่จะใช้ช่วงเวลาที่เหลือทั้งหมดของชีวิตในการค้นพบคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และตระหนักซาบซึ้งถึงการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ แน่นอนเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผม และพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่าเป็นการร้อยเรียงความตระหนักรู้ของการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ในแบบที่เป็นวิทยาศาสตร์ของสติปัญญา ทำไมผมต้องกล่าวเช่นนี้ เพราะเมื่อเราพูดถึงวิทยาศาสตร์ของสติปัญญา ก็แสดงว่าสิ่งที่เราพูดนั้นคือความจริงในระดับของควอนตัมฟิสิกส์ ความจริงในระดับของควอนตัมจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้เราหลุดพ้นจากตัวตนเก่า หรือความคิด ยึดติดในวิถีชีวิตแบบทุกข์ทรมานหรือล้มเหลว ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะติดยึดอยู่กับอดีตและความรู้สึกนี้มาตลอดชั่วชีวิต ดังนั้นเมื่อหนังสือเล่มนี้ได้ถ่ายทอดไปสู่พวกเรา จากจักรวาลไปถึงพวกเราโดยตรง ผมก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดสำหรับชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบันนี้ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมวลมนุษย์ทั้งหลายในอนาคตกาล เราจะเข้าถึงความลึกลับของชีวิต เราก็จะเข้าถึงความจริงของความเป็นมนุษย์ และเข้าถึงการใช้ชีวิตที่สุดยอดที่สุดในแบบของตัวเราเอง นี่คือเปลวเพลิงแห่งชีวิตที่กำลังถูกจุดให้ลุกโชติช่วงขึ้น เพื่อเป็นแสงสว่างและรัศมีแห่งชีวิต ให้สว่างไสวในตัวเราเอง และส่องสว่างให้กับผู้คนในโลกทั้งหมด เพื่อค้นพบความหมายของการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างแท้จริง ด้วยความเคารพรักจากหัวใจ สถิตธรรมเพ็ญสุขครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ ผู้บรรยายผู้อ่านนางสาวชญานีสารสิทธิ์